เอาละครับท่านผู้ชมทุกท่านกลับมาเจออีกครั้งกับชวะนะฮะ และคลิปนี้เราจะมารีวิวเซตดันลับ Glitter Warlord นะครับ 6x นั่นเอง แว่นตาเด่นเป็นสง่ามากครับประดับเซตนี้นะ ไม่ทับกับอิงเนียก็จริงแต่ว่ามันค่อนข้างไม่สวย ไม่สิมันต้องเรียกว่ามันเน้นฮามากกว่าทำให้ค่อนข้างแต่งตัวได้เข้ากับชุดอื่นได้ยากนะครับ ถ้าเกิดหาชุดคลุมที่มาปิดมันไม่ได้ เป็นข้อเสียหลักของเซตนี้เลยนะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดมองข้ามจุดนั้นได้มาดูกันดีกว่าครับเซตนี้ทำอะไรได้บ้าง เมื่อใส่ 5 ส่วนมีโอกาส 4% ที่จะทำให้ เมื่อโจมตีเนี่ยเราตัวจะใหญ่ขึ้นไปเวลา 5 วิครับซึ่งจะทำให้ตัวใหญ่ขึ้นเนี่ยโอกาสติด Critical จะเพิ่มขึ้น 25% เมื่อโจมตีมีโอกาส 5% จะเรียกฟ้าผ่าออกมา แล้วก็มีโอกาส 5% ที่จะปาขวดยาใส่ เมื่อถูกโจมตีมีโอกาส 2% ที่จะเรียกโล่ออกมาซึ่งป้องกัน damage ได้ 100% cooldown 5 วินาทีนะครับ แน่นอนเมื่อใส่ 6 ชิ้นก็จะเรียก summon บอสประจำด่านออกมาด้วยอัตรา 2% เซตนี้เป็นเซตที่พึ่งกับดวงทั้งนั้นเลยครับ เพราะว่าแต่ละโอกาสก็มาทั้งนั้นนะ 5% 3% 4% อะไรก็ว่าไป แต่เซตนี้มันจะดีจริงไหม ก็มาดูกันดีกว่าครับว่ามันทำอะไรได้บ้าง นี่ฮะ 5% นะครับ แต่ว่าโอกาสติดมันดูเยอะจัง สังเกตนะตัวผมใหญ่ขึ้น เนี่ยครับ ติดรัวๆเลย 5% ผมดวงดีอยู่นะ เนี่ยครับ summon บอสประจำชาก็จะออกมาทำราวๆนี้ฮะเรียกฟ้าผ่าออกมาฮิตเดียว ก็ไม่มีอะไร ส่วนด้าน mana gain นั้นมาดูกันดีกว่า เปียง โอ้ค่อนข้างเยอะนะฮะ เรามาทดสอบกันดีกว่าถ้าเกิดมีมอน6ตัวฟ้าผ่าจะเป็นยังไงบ้างนะ ท่าค่อนข้างกว้างพอสมควรเลยครับ โอเค เรามายิงตัวนี้เหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็ ผมจะกดท่าออกไปเรื่อยๆ เพื่อให้ mana gain เช็ค mana gain นะ โอกาสติด 5% นั้นค่อนข้างจะ หวังผลได้ยากพอสมควร แต่เราก็จะยิงมันเรื่อยๆนะฮะ เนี่ยฮะฟ้าผ่าค่อนข้างได้มานาดีครับวีละ6ตัวละ6 ถึง 7เลยฮะ ฟ้าผ่าออกมาค่อนข้างบ่อยครับ มาแล้วครับ โอ้โหผิด ค่อนข้าง damage ดีเหมือนกันนะฮะ แล้วก็ความด้วยว่าที่ว่าขนาดตัวมันใหญ่เนี่ยปกติ mana intake ผมจะดูดได้แค่นี้ครับ2ตัว อ๋อนี่ตัวใหญ่แล้วนี่หว่า โอ้โหเสียงลั่นหูฟังผมเลยครับ เป็นเซตที่โอกาสติดไม่ยากและไม่ง่ายนะสำหรับตัวที่ฮิตรัวๆครับ ซึ่งนั่นคือเป็นข้อจำกัดหลักของเซตนี้เลยคือว่าต้องฮิตรัวๆพอสมควร เนี่ยฮะถ้าผมฮิตรัวมากๆเนี่ยใช้บอลดำ โอกาสมันก็ออกมาค่อนข้างเยอะนะ แต่ถ้าเกิดเจอพวกยิงทะลุได้อย่างโรสหรือว่า ชงดีซีหรือสายยิงไกลทั้งหลายจะค่อนข้างได้เปรียบเซตนี้ครับ สายตีใกล้จะเสียเปรียบตรงที่ว่ามีโอกาสที่การโจมตีปกติเราเนี่ยข้ามหัวศัตรูที่ตัวเล็กๆมากอย่างเอลซอสหรืออีฟ ไปนะ ตรงนี้ก็ต้องระวังสักนิดนึง ขอ test ระยะ Death Field นะครับ Death Field คือ skill นี้ อ๋อผิด โดนแค่2ตัวนะครับอันนี้คือถ้าตัวไม่ใหญ่นะฮะ ต่อไปผมจะลอง test ตอนติดตัวใหญ่ดูนะครับว่าระยะกว้างขึ้นแค่ไหน โอ้โห damage นี้แรงมากครับแต่กว่าจะออกค่อนข้างติด delay มากอยู่ ตัวใหญ่แล้ว Death Field ก็ยังโดนแค่2ตัวอยู่นะ แต่เหมือน hitbox ตอนระเบิดมันจะใหญ่ขึ้นนะครับ ถ้าแบบนี้ยังโดนแค่3ตัว skill ทางวงกว้างอาจจะไม่เห็นผลเท่าไหร่แต่ถ้าเกิด skill สาดทางยาวเนี่ยมันจะไกลขึ้นแล้วก็กว้างขึ้น บางสายที่ได้เปรียบเต็มๆก็อย่างเช่นเดโมนิโอครับ ถ้ากว้างขึ้นก็จะโดนค่อนข้างเยอะขึ้นเลย แถมท่าประสานหรือว่า combo ตอนร่างแปลงก็ค่อนข้างคิดดีอยู่แล้วด้วยนะครับ มา test อีกความสามารถหนึ่งของเซตนี้ครับนั่นก็คือความสามารถเมื่อถูกโจมตีนะฮะ โดยปกติเจ้าเห็ดเนี่ยจะเคาะผมทีละเท่าไหร่กัน test หน่อย ทีละ 4,000 นะครับ นี่นะฮะผมจะปล่อยให้มันลุมตบ ไปสักพักหนึ่ง ดูว่าระหว่างเลือดผมกับออร่าอะไรมันจะมาก่อน โดย ไอ้เกราะเลือดเนี้ยมันจะกันได้ทุกอย่างในเกมนะครับยกเว้นแต่ damage ประเภทที่หักเข้าเลือดโดยตรงอย่างเช่นพื้นไฟฟ้าของเด็กคาวด่าน 11 นะฮะ หรืออย่างกระทั่งการสะท้อนของโซเลสดัม16 ก็สะท้อนไม่ได้เหมือนกัน โอกาส 2% ค่อนข้างยากพอสมควรเลยนะเนี่ย โดนนวดยันใกล้ตายแล้วฮะยังไม่ออกเลยครับอ้าวมาแล้วโอ้โหนี่ฮะศูนย์รัวๆเลย0 0 0แล้วก็0ผลที่ทำงานใน PVP ด้วยนะครับทำให้มีโอกาสที่ save ในจังหวะ สำคัญอย่างคาดไม่ถึงได้ เยอะอยู่ ส่วนพวกเอฟเฟกต์พิเศษเมื่อโจมตีเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่ามันติดธาตุได้ไหมครับ แต่ผมไม่เคยเห็นมันทำให้ติดได้นะ ดังนั้น assume ไว้ก่อนนะครับว่าทำให้ติดไม่ได้ โอ้โหฟ้าผ่าทีเดียวตาย ก็สำหรับเซตนี้นะครับ สรุปอีกครั้งนะครับว่าเป็นเซตที่เหมาะกับสำหรับสายโจมตีระยะไกล หรือประเภทที่โจมตีทะลุได้หลายๆฮิตและมีท่า multi-hit รัวๆนะครับ เพราะว่าสายนี้ยิ่งฮิตรัว สำหรับเซตดันลับนี้ยิ่งฮิตรัวเท่าไหร่ก็ยิ่งมีโอกาสติดผลของธาตุเอ้ยไม่ใช่โอกาสติดผลของใช้ ไม่ใช่ฉายาดิเขาเรียกว่าอะไรนะ อัตราติดของผลเซตได้ดีขึ้นเท่านั้นนั่นเอง นี่นะฮะ ก็เป็นเซตสำหรับคนใช้ดวงนะครับ เพราะถ้าดวงดีก็จะมีได้ทั้ง2โอกาสคือโอกาสฆ่าศัตรูในพริบตา และก็โอกาสในการ save ชีวิตนะครับจากผลของโล่นั่นเอง สำหรับคลิปรีวิว ดันลับเดอะซีรีส์ก็น่าจะใกล้จบเต็มที่แล้ว คราวหน้าเรามาเจอกับเซตสุดท้ายกันนะครับ Ancient Noble Guardian คราวนี้ไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย